ท่าคลานเนี่ยก็จะมีหลากหลายท่ามากๆเลยนะ เด็กโดยทั่วไปที่คุณแม่คุ้นตากันก็คือว่าเป็นท่าคลานปกติเนาะเหมือนที่แบบลูกๆ baby แล้วแข่งแข่งคลาน ก็คือว่าอาแขนไป เข่าไป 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 อันนี้คือเป็นท่าคลานดอกแดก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 อันนี้เป็นท่าคลานทั่วไป หรือว่าบางคนลูกจะเหนียวตัวเกาะยืนแล้ว เขาจะคลานท่า advance คือเขาค่ะจะมือไปเท้าไป มือไปเท้าไป มือไปเท้าไปอ่าก็คือว่าอีกนิดนึงน่ะเขาถ้าเขาเห็นของเขาจะเหนียวตัวนะคะ แล้วก็เกาะยืนแล้วก็เดินได้แล้วค่ะคุณแม่ขาโอเคไหมอันนี้จะเป็นท่าที่สองนะคะกับอีกท่าหนึ่งคือเราจะเจอในเด็กเต้าที่แบบ ตัวเยอะๆ <laughs> คือแบบว่าน้ำหนักเยอะเออหรือว่าแบบตัวตัวอวบๆอ่านะคะเด็กที่แบบตัวอวบๆนิดนึงคือเขาอ่ะบางทีมันจะตั้งท่าคลานลำบากนะคะจะคลานเหมือนเพื่อนไม่ได้เขาจะคลานโดยที่เหมือนแบบอุ้ยอ้ายนิดนึงแต่เขาคลานได้นะคือหมายถึงว่าเขาอาจจะใช้ศอก ศอกเขาจะเนี่ยดื้อไปแล้วพุงเขาก็ดื้อไปศอกไปดื้อไปศอกไปดื้อไปศอกไปดื้อไปอันนี้ก็คือจะเป็นท่าคลานเช่นเดียวกันดังนั้นท่าคลานมีหลายท่าหรือบางคนนะคะคลานในท่านั่งก็ได้ยกตัวอย่างเช่นคุณแม่บางคนอาจจะเคยเห็นเด็กที่เนี่ยแม่ลูกหนูอะเหมือนนั่งแบบนี้เลยแล้วลูกหนูอะค่ะใช้มือเนี่ยแบบนี้ค่ะปัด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 แล้วก็ขึ้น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 ไปทางด้านหน้าแบบนี้ผิดปกติไหมนะคะหรือว่าเด็กบางคนนะคะคลานแต่ว่าคือเขาอะนั่งอย่างนี้แหละแล้วเขาใช้มือของเขาค่ะเหมือนดึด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 เคลื่อนที่ไปแล้วไปแค่ฟากเดียวซีกเดียวอย่างเงี้ยค่ะคืออันนี้เราก็จะเรียกว่าเป็นท่าคลานเหมือนกันแต่ว่าถ้าแบบคลานในท่านั่งในลักษณะที่เหมือนแบบเอามือตวัดตวัดไปนะคะหรือว่าไปแค่ซีกเดียวอย่างเงี้ยค่ะถ้าถ้าแบบในกรณีอย่างหลังเราอาจจะคิดถึงว่าเอมน่าจะมีความอ่อนแรงนะคะของซีกใดซีกหนึ่งหรือว่าอะไรใดๆหรือเปล่าอย่างหลังก็คืออาจจะต้องแบบพาน้องไปตรวจประเมินนิดนึงกับบุคลากรนะคะว่าแบบมีอะไรที่น่ากังวลหรือเปล่าอ่าแบบนี้เป็นต้นนะคะเนาะ
ผ้าเปียกสูตรน้ำเกลือของ Tinynose ใช้ได้สารพัดประโยชน์ช่วยให้ชีวิตคนเป็นแม่ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ หลังจากที่ลูกอาบน้ำหลังลูกขับถ่าย ลูกเหงื่อออก ลูกน้ำลายไหลปุ๊บ ใช้ผ้าเปียกสูตรน้ำเกลือของ Tinynose เช็ดปั๊บ ให้ผิวลูกสะอาดทั่วร่างกาย สิ่งนี้มีติดบ้านไว้ได้ใช้แน่นอนค่ะแม่และได้ใช้เยอะด้วยเปียกสูตรน้ำเกลือของ Tinynose มี สอง สูตร สอง ขนาดให้แม่ๆเลือกใช้ สีขาวใช้ได้ตั้งแต่ลูกน้อยในวัยทารกแรกเกิด และสีม่วงใช้ได้กับลูกที่อายุ สาม เดือนขึ้นไป